เข้ามากดไลค์กดแชร์กันนะครับ เพราะฉะนั้นก็มีความคาดหวังว่าท่านนายกจะทำสำเร็จครับ พี่น้องคิดว่าท่านนายกจะทำสำเร็จหรือไม่อย่างไรช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดโปรโมทเพจให้ด้วยนะครับ เข้ามาแล้วก็กดโปรโมทใครมีเงินมีทองก็กดโปรโมทนะคนละ50คนละ100อะไรต่างจะได้เปิดการมองเห็นพี่น้องประชาชนจะได้ตาสว่าง ผมขออนุญาตติดตามนโยบายของท่านนายกเศรษฐาที่เคยหาเสียงกับประชาชนนะครับ พวกเราจะอยู่ดีกินดี มีเกียรติมีศักดิ์ศรี นะมีเกียรติมีศักดิ์ศรี พวกเราจะมีเกียรติมีศักดิ์ศรีกินดีอยู่ดีตอนนี้ไม่มีจะกินครับท่านนายกครับ ผมเป็นกำลังใจให้ท่านนายกทุกวันครับพรรคเพื่อไทยครับท่านนายกทุกวันนี้ประชาชนไม่มีจะกินนะครับ นักศึกษากู้เงินกยศไปเรียนพยาบาลก็ไม่ได้ครับ คนถึงขนาดเป็นหนี้เป็นสินฆ่าตัวตายลมควันตายครับ ลูกหนี้โดนกระทืบครับ ท่านนายกครับ ท่านนายก พวกเราไม่มีจะกินครับท่านนายกครับนะเราไปเลือกพรรคเพื่อไทยเราก็มีความคาดหวังว่าเราจะอยู่ดีกินดีอยู่อย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรีครับท่านนายก ผมขอติดตามนโยบายและเป็นกำลังใจให้ท่านนายกเศรษฐาถึงแม้ท่านตอนนี้ไปหาหมอและหมอบอกเครียดหนักวิตกกังวลมาก เพราะเจ้าของพรรคเนี่ยออกนโยบายทุกวันเลยไหนจะซอฟต์พาวเวอร์หมูกระทะสับเปลือไหนจะค่าแรงขั้นต่ำไหนจะปราบหนี้นอกระบบ กับปัญหายาเสพติด จะก่อสร้างทางจะนำเข้าส่งออกโอนโยบายทุกวันแต่ละวันเนี่ยผมเชื่อว่าท่านนายกจำไม่ไหวนะครับ แต่ผมจะคอยติดตามผลงานท่านนายกนะทำให้สำเร็จครับแก้หนี้นอกระบบครับตอนนี้แก้สำเร็จไปกี่คนแล้วครับ ท่านนายกเดินทางไปต่างประเทศมีใครมาลงทุนบ้างหรือยังครับช่วยแจ้งให้พี่น้องประชาชนได้ทราบกรมสรรพากรจัดเก็บภาษีเป็นอย่างไรบ้างครับวันนี้มีข่าวแค่สรรพากรเด็กๆตัวเล็กๆ4คนมีเงิน 2,000 ล้านท่านนายก เขาเป็นข้าราชการเงินเดือนแค่หลักหมื่นแต่มีเงิน 2,000 ล้านครับท่านนายกครับแล้วคนระดับอธิบดีจะมีเงินเท่าไหร่ครับอธิบดีกรมสรรพากรครับจะมีเงินเท่าไหร่ครับท่านนายกครับแสดงว่าที่เขาไปเก็บภาษีนี่เขาไม่ได้เก็บส่งท่านนายกนะ เขาเก็บเข้ากระเป๋าตัวเองหรือเปล่าครับตามข่าวเนี่ยผมก็ไม่รู้นะ วันนี้ดูข่าวตกใจปปช.ชี้มูลครับ ชี้มูลเจ้าหน้าที่สรรพากร4คนตัวเล็กๆกระจอกงอกงอยมีเงิน 2,000 ล้าน นี่ขนาดเจ้าที่สรรพากรเด็กๆในระดับอธิบดีจะมีกี่หมื่นล้านครับท่านนายกครับ ท่านนายกช่วยดูนะครับกรมสรรพากรมันเกิดอะไรขึ้น ดูสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีเก็บส่วยเก็บอะไรไหมท่านนายกดูนะ ส่วยรถบรรทุกถนนพังเป็นยังไงบ่อนการพนัน นะครับแล้วก็คนต่างด้าว การเรียกรับสินบนตำรวจตมตำรวจภาค2ภาค1ภาคอะไรดูนะครับ นะ ต่างชาติเนี่ยเขาบอกเนี่ยเขาอยู่เมืองไทยทำผิดคุกคามเด็กละเมิดเด็กเขาจ่ายเงินล้านกว่าบาทก็สามารถที่จะหลุดคดีได้แล้ว ท่านนายกครับแสดงว่าบ้านเมืองเราเนี่ย ความเป็นธรรมมันไม่มีหรือเปล่าครับหรือความเป็นธรรมมันซื้อได้ด้วยเงินด้วยเส้น บ้านเมืองเราถูกต่างชาติตั้งขนานนามเป็นบ้านเมืองแห่งมาเฟียเต็มไปด้วยก่อการร้ายหรือเปล่าครับ ฟรีวีซ่าจากประเทศจีนประเทศต่างๆไอ้คนที่เข้ามานี่คืออะไรเข้ามาขอทานหรือเปล่าครับ จีนเทาหรือเปล่าครับ ทำไมภาพลักษณ์มันถึงเป็นอย่างนี้นะครับเพราะนั้นก็ฝากนะครับว่าอะไรอะไรมันมีแต่เรื่องสีเทาเต็มไปหมดเลยครับท่านนายกครับฝากด้วยนะครับ เข้าใจว่าท่านเครียด ท่านเครียดเพราะว่าสิ่งที่ท่านหาเสียงไว้เนี่ยท่านยังทำไม่ได้เลยครับค่าแรงก็ต่ำ600ปริญญาตรี 25,000 รถไฟฟ้า20 บาทตลอดสายพักหนี้เกษตรกรกยศเป็นหนี้ไม่ต้องจ่าย นะเป็นหนี้ก็ไม่ต้องจ่ายขอกู้ก็ไม่ได้ นะตอนนี้ก็หนักครับท่านนายกครับ นะผมเชื่อท่านเป็นคนดีครับ นะเข้าใจว่าท่านเป็นคนดีแต่ว่าท่านมีอำนาจในการบริหารราชการหรือไม่อย่างไรนะครับ ก็ติดตามทุกวันครับเนี่ยเงิน 10,000 บาทในชาวบ้านเขาบอกว่าไหลได้ครับท่านนายกครับ เนี่ย ชาวบ้านเนี่ยผมไปทางภาคอีสานไปบุรีรัมย์มาเขาบอกเขากาเพื่อไทยนะผมอยากจะได้ 10,000 บาทนะครับ ท่านนายกเมื่อไหร่จะให้เขาทีนะถ้าเกิดกู้ไม่ได้จริงๆนะไปเอาเงินทักษิณมา เอาเงินทักษิณมาสักแสนล้านแล้วเงินท่านนายกอีกแสนล้านรวมเป็น200,000 ล้านส่วนที่เหลือกู้เอา ทักษิณมีเงินเยอะแยะมากมายไม่ได้ใช้นะครับ นอนอยู่โรงพยาบาลไม่มีค่าใช้จ่ายนอนโรงพยาบาลตำรวจรักษาฟรี นอนมา2 เดือนกว่าแล้วก็ยังไม่ตายนะครับ นะอาการหนักแต่ยังไม่ตายครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านนายกเศรษฐาไปขอเงินทักษิณมาสักแสนล้านแล้วก็แจกประชาชนไปเลย เพราะคนที่กาเพื่อไทยก็อยากจะได้ 10,000 บาทเพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็ฝากด้วยนะครับฝากด้วยฝากด้วย นะอยากจะเนี่ยทุกคนเนี่ยก็อยากจะได้เงินได้ทองกันทั้งนั้นนะครับ นะเพราะฉะนั้นก็ ฝากท่านนายก รีบแจกครับ 10,000 บาทครับก็รอกันน่าดูแล้วครับ นะค่าแรงขั้นต่ำ600 บาทนี่ก็อยากครับอยากได้อยู่ นะแล้วก็เงินเดือนปริญญาตรี 25,000 แจกทีข้าราชการนี่ขึ้นเงินเดือนครับเขาอยากนะครับ แต่ผมดูในประเทศเราไม่นานล่มจม เพราะอะไรเพราะวันๆมันมีแต่ข่าวร้าย นะครับมีแต่ข่าวร้ายนะทุกอย่างแย่หมดค่าไฟก็จะขึ้น นะน้ำมันก็ไม่รู้จะอะไรยังไงนะครับประเทศเรานะซอฟต์พาวเวอร์ ก็หมูกระทะก็ยังไงนะครับซอฟต์พาวเวอร์ครับ นะเงินภาษี 5,000 กว่าล้านจะเอามาใช้ในการจัดอีเวนต์ นะจัดงานนะครับ 5,000 กว่าล้าน เพื่อโปรโมทซอฟต์พาวเวอร์สรุปได้เงิน 5,000 กว่าล้านเนี่ยจะจ่ายให้กับพวกหัวคะแนนพรรค รัฐบาลถูกไหม เงิน 5,000 ล้านเนี่ยไปช่วยคนยากคนจนบางคนเนี่ยกู้เงินกยศเรียนไม่มีเลยอ่ะบางคนต้องลงวันตายไม่มีเงินจ่ายบัตรเครดิตบางคนต้องโดนเจ้าหนี้นอกระบบตามกระทืบ 5,000 ล้านเนี่ยนะครับเงินภาษีเนี่ยจะไปทำอะไรซอฟต์พาวเวอร์ไปโฆษณาหมูกระทะหรือจะจัดมีการสาดน้ำกันทั้งเดือนทั้งปี นะครับอันนี้ก็ฝากนะครับฝากท่านนายกพิจารณานะครับว่าซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยมันมีจริงไหม หรือมันแค่คิดถ้อยคำหรูๆมาแล้วก็ไม่มีผลงาน นะเอาให้มันสำเร็จสักเรื่องนะครับก็ฝากนะครับติดตามทุกวันครับ ต่างจังหวัดจะเป็นเมืองร้างอยู่แล้วครับ มีแต่คนขายของไม่มีคนซื้อครับที่ประชาชนก็บอก นะครับนะ มันแย่กันหมดแล้วครับพี่น้องครับจะตายกันทั้งประเทศแล้ว นะครับ นักโทษชั้น14เป็นไงบ้างครับก็นอนสบายครับ ศาลจำคุกไม่ต้องติดคุกนอนโรงพยาบาลตำรวจ เพราะเส้นดีหรือเปล่าครับเงินเยอะหรือเปล่าอำนาจมากไหมมันก็ความเหลื่อมล้ำนะเสี่ยแป้งมันก็เลยไม่อยากติดคุกเพราะมันเห็นทักษิณโดนทั้ง3คดีคดีทุจริตคอร์รัปชันโกงชาติบ้านเมือง ไม่ต้องติดคุกแม้แต่วันเดียวเสี่ยแป้งบอกเอ้ากูก็ไปไง อยากไปอยู่ข้างนอกเรือนจำอยู่ในคุกมันไม่สบายนะครับ อยากจะไปนอนชั้น14บ้างก็เลยทำเป็นทันตกรรมแล้วก็ไปโรงพยาบาลหลังจากนั้นได้หลบหนีไปจากโรงพยาบาลนะเสี่ยแป้งแกก็ไม่อยากติดคุก เพราะแกเห็นว่าทักษิณเนี่ยไม่ต้องติดคุกแกก็อยากจะเอาบ้าง เพราะฉะนั้น ทักษิณก็เป็นตัวอย่างของนักโทษ VVIP มีเงินมีเส้นมีอำนาจทางการเมือง ก็ไม่ต้องติดคุกแม้แต่วันเดียว นะครับนี่คือความเหลื่อมล้ำที่พรรคเพื่อไทยเนี่ย นะไม่กล้าพูดเลยครับอันนี้ก็เป็นประเทศของเราเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กันนะครับ กลับมานะครับ ฟังทุกไลค์ครับขอบคุณมากครับ นะครับมีอะไรที่น่าสนใจครับมาเฟียเต็มบ้านเต็มเมือง คดีกำนันนกเงียบ ลูกน้องบิ๊กโจ๊กก็เงียบนั่นน่ะสิลูกน้องบิ๊กโจ๊กถูกจับไปตั้งหลายคนคดีพนันออนไลน์ตอนนี้เงียบนะครับ หลายคนก็ถามว่าคงตกลงกันได้แล้วมั้ง นะลูกน้องบิ๊กโจ๊กกับลูกน้องบิ๊กต่อตกลงกันได้เงียบไปแล้วมั้งลูกน้องบิ๊กโจ๊กไม่มีใครถูกดำเนินคดีต่อแสดงว่าที่จับนั้นก็แค่ละครหรือเปล่าพี่น้องประชาชนถามมานะครับท่านผบ.ตร.ต่อศักดิ์ครับจุกรู คดีที่เคยจับลูกน้องบิ๊กโจ๊กไว้ 4-5 คน8 คนอะไรต่างๆเนี่ยที่เรื่องพนันออนไลน์ฟอกเงินตอนนี้เงียบแล้วครับแสดงว่าบิ๊กโจ๊กกับที่ต่อศักดิ์ ตกลงกันได้แล้วหรือยังครับ คดีความต่างๆก็หายไปใช่ไหมครับ โจ๊กที่ว่าโดนค้นบ้านก็เงียบไปนะครับสรุปแล้วมันเป็นแค่ละครหรือเปล่าครับ เป็นแค่ละครหรือเปล่าครับพี่น้องครับนะมีชาวบ้านเขาถามมานะเขายังไม่ลืมนะกำนันนกก็เงียบแล้วครับ นะมือปืนโดนตำรวจยิงตาย เพราะฉะนั้นไม่มีใครซัดทอดกำนันนก พยานของตำรวจก็ไม่มีเพราะส่วนใหญ่เป็นพวกกำนันนก มีแค่บางปากอาจจะไปเข้าข้าง คนตายแต่ปรากฏว่าส่วนที่เหลือเข้าข้างกำนันนกเท่ากับประจักษ์พยานขัดกันกำนันนกก็หลุดครับ นะครับสุดท้ายก็ไม่มีใครติดคุกแนวโน้มจะเป็นอย่างนั้นครับ เพราะว่าคนอยู่ในที่เกิดเหตุเป็นตำรวจเต็มไปหมดลูกน้องกำนันนกทั้งนั้นอาจจะมีพยานบางปากยืนยันว่ากำนันนกสั่งฆ่าแต่พยานปากอื่นเขานั่งติดกำนันนกเขาบอกเขาไม่ได้ยินเลยเพราะฉะนั้นพยานคู่ขัดกันก็ยกฟ้องครับ นะดีใจกับกำนันนกนะครับจะได้ออกมาข้างนอกแต่ออกมาคราวนี้ก็อย่าไปสั่งฆ่าใครกันแล้วกัน ก็ทำมาหากินหาแดกไปแล้วกันไม่ต้องไปทะเลาะกับใครนะครับกำนันนกจะมีตั้ง 2,000 ล้าน คนมีเงิน 2,000 ล้านนี่ไม่น่าอยู่ในคุกนะ สักพักเดี๋ยวแกก็อ้างว่าแกหายใจไม่ออกส่งโรงพยาบาลนครปฐมสักพักแกเป็นไงจะมีคนมาไขตรวนให้ <coughs> นะครับนี่ก็เป็นห่วงนะครับว่ากำนันนกเวลามาศาลเนี่ยเดี๋ยวแกจะเป็นลมล้มพับไปเหมือนกับเสี่ยแป้ง เดินเดินแล้วมันวูบไป มีโรคประจำตัวหลายโรคเหมือนกับคุณทักษิณชินวัตร นะตอนอยู่ดูไบนี่ชกลงชกมวยชกอะไรนะครับพอลงจากเครื่องบินมายกมือยกไม้ประชาชนพอพาเข้าเรือนจำนี่ไปนะแม่วูบเลยครับ โรครุมเร้าเลยครับนะครับต้องไปนอนโรงพยาบาลเพราะฉะนั้นก็ระวังกำนันนกนะครับ แกอาจจะหายใจไม่ออกความดันต่ำชีพจรไม่เต้น ก็ต้องส่งโรงพยาบาลนครปฐมสมมตินะสมมติหรือส่งโรงพยาบาลตำรวจ นะพอส่งโรงพยาบาลเสร็จปุ๊บก็ปรากฏว่าจะมีทีมงานครับ เอากุญแจผีไปไขให้หลังจากนั้นก็พาหนีไปครับ หนีไปสัก3 ชั่วโมงก็ค่อยแจ้งตำรวจตามอีกทีปรากฏว่าอะไรครับ กำนันนกอาจจะไปถึงลังกาวีนะครับไปเจอใครครับเจอก็เสี่ยแป้งครับจุกรูนะครับที่พูดมาเนี่ยเป็นเรื่องสมมุตินะ เพราะฉะนั้นก็ระวังนะครับคนมีเงินตั้ง 2-3 พันล้านแกอาจจะสุขภาพไม่ค่อยดีนะครับจะต้องไปนอนโรงพยาบาล พอนอนโรงพยาบาลสักพักก็จะมีคนมาไข